โอเคครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เป็น iPad Gen 7 นะครับ จะมาให้ดูรายละเอียดเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง demo ครับผม นี่นะ Gen 7 32 GB Wi-Fi Cellular ครับ สแกนนิ้วได้ปกติหมดเลยตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้แจ้งก่อนนะ มีตำหนิคือห้ามรีเซ็ตกับห้ามอัปเดตนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ปลดล็อกมานะครับผม แต่ว่านอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ จอสวย บอดี้สวยมากครับ ไม่มีรอยเลยให้ดูชัดๆจอใสๆไม่มีรอยเลยนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ติดฟิล์มนะ ผมขายให้ราคาถูกๆครับ 7,890 ราคานี้เลย คุ้มๆครับ iPad Gen 7 32 GB ไม่มีรอยอะไรเลยครับ ก็เลยไม่ได้แจ้งตำหนิอะไร ก็ให้ดูรอบๆเครื่อง คือมันใช้งานได้เหมือนเครื่องทั่วไปครับ ตรงนี้รองรับ Smart Keyboard นะ เห็นไหมมีแถบอยู่ นี่ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ iPad Gen 7 32 GB Wi-Fi Cellular ซิม ถ้าใส่ซิม ผมว่ามันน่าจะเด้งไปหน้าล็อกนะ ถ้าใช้ Wi-Fi ก็ใช้ได้ปกติอะครับ นอกนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม มีกล่องให้นะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมรีวิวให้ดูง่ายๆไวๆ พอดีช่วงนี้เครื่องเข้ามาเยอะครับ ก็จะค่อยๆให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ iPad Gen 7 32 GB Wi-Fi Cellular 7,890 นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณมากครับ